สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะซองการ์ดฟุตบอล Match Attax ครับฤดูกาล 2023-2024 ซองนี้กันครับ ก็วันนี้มีมากันทั้งหมด 6 ซองด้วยกันนะครับ เป็นซองปกติ 3 ซองครับ กับอีก 3 ซองพิเศษครับ เป็นซอง promotional pack ครับ ซึ่งเป็นซองที่การันตีครับ 1 ใบ Limited Edition อย่างแน่นอน ก็สำหรับการ์ด Match Attax ปีนี้ครับเขาลุ้นอะไรกัน ใบที่ตามหากันที่มากที่สุดนอกจากใบลายเซ็นจริงแล้วเนี่ย ก็จะเป็นใบ The Zen นะครับ หรือเป็นใบก็เรียกว่าเป็นใบ ท่าดีใจของเออร์ลิง haaland ครับ ซึ่งโอกาสออกนี้ยากอยู่พอสมควรครับ 1 ใบใน 500 ซอง ราคาขายที่ตลาดตอนนี้ครับ ตกอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทเลยทีเดียวครับ หรือราคาครึ่งหมื่น มาดูกันครับว่าผมจะเจอใบ The Zen หรือว่าจะเจอใบดีๆเด็ดๆอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ซองแรกเลยครับ ก็ถ้าใคร ชอบดูการเปิดการ์ดฟุตบอลครับ ยังไงฝากกดติดตามช anel ให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วย มาเริ่มกันที่ซองแรกเลยครับ ซองแรกครับ1ซองมี 12 ใบ ใบ แรกครับเป็นใบ base ครับอันเกลดิมาเรีย ให้ดูด้านหลังนิดนึงครับ นี่ Foreign Verse ครับ เรเวอร์คูเซน การิโน แม็กซ์เวลล์ คอนเนต คาวิน ฟิลิป การ์ดสวยเลยนะครับ เฟรันตอเรส โจฮาร์ด โมริต้า ครับ มาแล้วครับใบฟรอย เวสต์แฮมครับโลโก้เวสต์แฮม สวยงาม แจนโอบักใบการเดียนครับนี่มิลเลอร์ฟอย โอ้โหเราได้ใบลายเซ็นดิบ holo foil ครับ Man of the Match Signature Style แท็บโซบา และ โอ้ Heritage โทนี่โครสครับนี่วิบวับวิบวับสวยงามซองแรกผ่านไป มาซองที่สองครับ มาใบแรกครับ แมทฮุมเมล เดอะปาย อิกิตากี้ คริสเตียนอิริกเซน ปาเกต้า ริยาดมาเลส ฟิลิโกเคียซา นอร์แมน คาราเบรียเหรอครับ มาถึงใบฟลอย ใบนี้ก็เป็นใบฟลอยครับเป็นใบกัปตันจะเป็นใบฟลอยครับ อันนี้เป็น playmaker ครับ เอาเมลอน โอ้ next gen โอ้สวยเลยครับใบนี้คานุฟ สวยงาม ปิดท้ายด้วยใบ Heritage เดมเบเล่ มาเข้าซองที่3 100 Club จะออกมั่งไหมครับลุ้นกัน โคแมน สคัตนี่ ลินสโตม ริกาเซีย โทมิยาสุ คารามิลสันครับ บาเลล่า โรดิเกส มาถึงใบฟอยโอ้ โลโก้ลิเวอร์พูลออกครับสวยงาม โอ้ได้เป็นใบ crystal parallel ครับ มาติเนสนี่สวยงามเลยครับ โกแชมป์โลก playmaker ลูก้าโมริช และ ปิดท้ายด้วยใบ Man of the Match Signature Style จอสโก กาดิโอน มาครับมาถึง 3 ซอง promotional pack สำหรับซอง promotional pack นี้ได้มายังไงครับก็คือถ้าเกิดซื้อสินค้า ใน Kit and Kai ครับตัวแทนจำหน่าย Match Attax เนี่ยครบ 1,000 บาทครับก็จะได้ซองนี้มาครับแถมมา 1 ซองครับหรือถ้าซื้อครบ 3,000 บาทก็ได้มา 3 ซองยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งแถมเยอะนะครับยังไงผมลงโปรโมชั่นไว้ในคอมเมนต์ครับเข้าไปดูกันได้สั่งซื้อโดยตรงกับทางตัวแทนจำหน่าย Kit and Kai ครับรับรองคุ้มที่สุดได้ราคาถูกที่สุดและของแถมเยอะที่สุดนะครับ มา ซองโปรโมชั่น ซองแรก การันตี1ใบ Limited Edition นะครับ โอ้เอา limited edition ก่อนเลยครับ เจมส์ทาวิเนียครับ นี่ โอ้เป็นสีทองครับ สวยงาม โอ้ยเด็โอ้โห จูเลีย อัลวาเรสครับ Blue in Blue Crystal Parallel โอ้โหใครเป็นแฟนทีมแมนซิตี้ที่ใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย Crystal Parallel น่าเก็บมากครับ เพราะเป็น Blue in Blue ชุดฟ้า background ฟ้าสวยงามจริง ๆ ครับ อ๋อ นี่ใบกัปตันนี่ก็ใบฟอยล์เหมือนกันครับเนี่ย มาตินโอเตนการ์ด มาถึง 2 ใบ base ครับ โทมัสมุลเลอร์ และลูคาเทลลี่ มาซองต่อไป มาครับ จัสติน บิชโร คามาล่าครับ โอ้ โลโก้อินเตอร์มิลาน Next Gen ฮัตแมน และใบ Limited Edition มิริเตาครับ สวยงามเลยครับเนี่ย มาเรามาถึงซองสุดท้ายกันครับ ลุ้นกันครับ ฟาบิโอ คาวาโย วิทินห้าครับ วิทินยา โอ้ Crystal Parallel อีกแล้วครับดิโก้คอสตา Signature Style ครับ โรดิเกส และใบสุดท้าย Limited Edition จะเป็นใครครับ มาลุ้นกัน เป็น โอ้ ซาก้า สวยงามเลยครับ ปิดได้สวยเลยทีเดียว ก็สำหรับ Match Attax ฤดูกาลนี้ครับ ยังคงมาตรฐานสูงเช่นเดิมครับ การ์ดสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นใบ base หรือใบฟอยล์ต่างๆ ก็ถ้าสนใจครับ ผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับสั่งซื้อทางออนไลน์ รวมถึงสามารถสั่งซื้อตามร้านหนังสือครับ ไม่ว่าจะเป็น B2S ร้านในอินหรือร้านเอเชียบุ๊กนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ